ในฐานะอดีตนาวิกโยธินหน่วยรบพิเศษ เขาเพิ่งกลับมาถึงบ้านเกิด ก็พบว่าเมืองเล็กๆที่เขาอาศัยอยู่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมน ที่นี่ยาเสพติดมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง กฎหมายแทบจะไร้ความหมาย เพื่อช่วยเหลือเมืองเล็กๆแห่งนี้ คริสจึงเริ่มต้นเส้นทางการใช้ความรุนแรงตอบโต้ความรุนแรง เขาเดินไปจนถึงโรงเลื่อยของพ่อเขา ที่นี่เคยเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของเมือง และเป็นที่ทำงานของผู้ชายมากมาย แต่ตอนนี้ไม่มีแม้แต่เสียงเครื่องจักรทำงานเลย เขาจึงเดินไปที่ประตูด้วยความสงสัย และพบว่ามีประกาศปิดกิจการติดอยู่ โรงงานไม้แห่งนี้คือชีวิตและความภาคภูมิใจของพ่อเขา สิ่งนี้ทำให้คริสรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ทันใดนั้นรถตำรวจก็จอดอยู่ด้านหลัง จากการถามคริสจึงได้รู้ว่า โรงเลื่อยของพ่อเขาปิดไปแล้วสามปี นายอำเภอเข้าใจผิดคิดว่าคริสเป็นคนเดินทางมาหางานทำ เขาจึงแนะนำด้วยความหวังดีว่าเมืองนี้มีบ่อนคาสิโน เป็นทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้คนโชคดีร่ำรวย คริสดูเหมือนจะไม่สนใจเลย ขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับ นายอำเภอจำเขาได้ทันที จึงอาสาจะพาเขาไปส่งบ้าน คริสปฏิเสธยากจึงต้องรับคำเชิญ แต่ขณะลงจากรถ นายอำเภอได้ยื่นรายชื่อให้คริส บอกว่าเมืองกำลังเลือกตั้งนายอำเภอคนใหม่ และขอให้คริสโหวตให้เขา ตอนนั้นคริสยังไม่รู้ตัว เมืองเล็กๆแห่งนี้เปลี่ยนไปมากในแปดปีที่เขาไม่อยู่ เปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้เลย ครอบครัวต่างตื่นเต้นกับการกลับมาของคริส ทุกคนดีใจมากที่เขาได้กลับบ้าน จัดโต๊ะอาหารค่ำต้อนรับเขาอย่างยิ่งใหญ่ แต่หลานชายอย่างปีเตอร์กลับดูดื้อรั้น ถามคริสว่าเคยเสพโคเคนหรือเปล่า และขอให้คริสสอนยิงปืน นี่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยเงาแห่งความชั่วร้าย เช้าวันถัดมาคริสตื่นแต่เช้า กำลังจะช่วยครอบครัวซ่อมแซมบ้าน จู่ๆรถบ้านเก่าๆคันหนึ่งก็ค่อยๆขับเข้ามา คนที่มานั้นก็คือเรโน่เพื่อนสมัยเด็กของคริส สวัสดีเพื่อนยินดีที่ได้เจอแก ก่อนหน้านี้เขาชื่นชอบดนตรี แต่หลังจากนั้นกลับไปยุ่งเกี่ยวกับแป้งแล้วติดคุกสองปี ทุกวันนี้ทรัพย์สินทั้งหมดที่เขามี ก็เหลือแค่รถบ้านคันนี้ที่ใกล้จะพังแล้ว คริสรู้สึกเห็นใจเรโนมาก กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขา โชคดีที่ตอนนี้เรโนได้กลับตัวกลับใจแล้ว และช่วยคริสติดต่อเพื่อนเก่าของเขา ทั้งสองคนมาถึงสนามรักบี้ เพื่อนเก่าได้มาเจอกันอีกครั้ง ทำให้คริสดีใจมาก ขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมาปรากฏตัวอย่างกระทันหัน ผู้ชายคนนั้นชื่อเจ เป็นเพื่อนร่วมชั้นของคริสเหมือนกัน ด้วยฐานะทางบ้านที่ดี เลยเปิดคาสิโนในเมืองนี้ได้ เขาทำธุรกิจสีเทาหลายอย่าง เรียกได้ว่าเมืองนี้เน่าเฟะเพราะเขาเลย ทั้งหมดเป็นฝีมือของเขา คริสไม่ชอบคนแบบนี้เลย ทั้งสองคนแข่งขันกันอย่างดุเดือดในสนาม ระหว่างพักครึ่ง คริสหันไปเห็นไอ้โจ้กำลังเสพโคเคน สุดท้ายคริสก็เลยเล่นไม่เต็มที่และแพ้ไป ก่อนจากเจดูประหม่า แล้วชวนคริสไปเล่นที่คาสิโนของเขา บังเอิญคริสก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ค่ำนั้นพวกเขาก็ไปที่คาสิโนกันใหญ่ พอเข้าไปถึงทุกคนก็พบว่าที่นี่ตกแต่งอย่างหรูหราอลังการ สาวๆแต่งตัวเซ็กซี่มากมายทำให้หลายคนใจสั่น พวกเขาทุกคนต่างก็สนใจกันใหญ่ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงานอย่างเข้าใจกัน ตั้งใจจะใช้เวลาในคืนนี้อย่างมีความสุข เจใจกว้างมากหลังจากที่ได้พบกับคริส บอกว่าคืนนี้เขาจะเลี้ยงเหล้าทั้งหมด แต่ว่าเขายังมีเรื่องที่ต้องทำอีก เขาจึงให้คริสทำอะไรก็ได้ตามสะดวก บ่อยครั้งที่ของฟรีในโลกนี้มักจะมีราคาแพงที่สุด พวกเขามาถึงห้องส่วนตัว พร้อมกับแสงไฟที่ดับลง หญิงสาวเซ็กซี่ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนอย่างชัดเจน เธอเต้นรำอย่างอ่อนช้อยบนเสาเหล็ก ทำให้คริสรู้สึกเขินอายเล็กน้อย แต่ก็อดใจไม่ไหว แต่เมื่อมองเห็นใบหน้าของหญิงสาวอย่างชัดเจน คริสก็ถึงกับตะลึง เพียงเพราะอีกฝ่ายชื่อแดนนี่ นั่นคือแสงจันทร์ในความรักครั้งแรกของเขา เมื่อแสงไฟสว่างขึ้น แดนนี่ก็จำคริสได้เช่นกัน จึงรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุด้วยความอึดอัด จากอกของคริสที่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างรุนแรง ไม่ยากที่จะดูออกว่าตอนนี้เขาโกรธมาก ราวกับสวนดอกไม้บริสุทธิ์ในใจ เหมือนถูกคนรื้อค้นจนเละเทะไปหมด และผู้ที่ก่อเรื่องทั้งหมดนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคือเจ คริสที่อารมณ์ไม่ดีเดินมาที่ล็อบบี้เพื่อผ่อนคลาย กลับมาเจอจิมมี่เพื่อนร่วมงานที่กำลังโดนหลอกให้เล่นการพนัน ผู้หญิงสองคนนั้นชัดเจนว่าเป็นพวกหลอกลวง แต่จิมมี่กลับไม่ทันสังเกตเห็น และในไม่ช้าก็เสียจนหมดตัว คริสตาแหลมคม มองปุ๊บก็รู้เลยว่าลูกเต๋าของเจ้ามือมีปัญหา ฝีมือคุณดีนะแต่ผมเห็นแล้ว เห็นอะไรเหรอ คุณเปลี่ยนลูกเต๋า ที่นี่สะอาดที่สุดแล้ว มาดูกัน เห็นเจ้ามือไม่ยอมรับ คริสโยนเงินก้อนหนึ่งลงไป แล้วบอกว่าตัวเองต้องได้เจ็ดแต้มแน่ ดีลเลอร์หน้าตาตื่นเล็กน้อย ผู้จัดการก็รีบเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัย แล้วเมื่อลูกเต๋าถูกโยนออกไป ก็ได้เจ็ดแต้มแปะๆ ความจริงเป็นอย่างไรก็ชัดเจนอยู่แล้ว คุณเอาเงินเดิมพันคืนให้ทุกคนเราก็จบกัน เห็นว่าที่นี่ถูกทำลาย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเลยต่อสู้กับคริสทันที แต่ในฐานะทหารผ่านศึกแปดปี อีกฝ่ายจะสู้เขาได้ยังไง จิมมี่กลัวเรื่องใหญ่เลยอยากจะไป แต่อีกฝ่ายไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ คริสเลยต้องสู้กับพวกเขาต่อไป อีกฝ่ายมีคนมากกว่าและได้เปรียบเขาเลยเสียเปรียบ หลังจากรับมือการโจมตีของอีกฝ่ายได้แล้ว คริสก็ใช้เข่ากระแทกเข้าไปทันที เห็นบอดี้การ์ดถูกกระแทกจนกระเด็นไปไกลถึงแปดเมตร บอดี้การ์ดชักมีดออกมาแต่ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ พวกเขาทุจริตใช้กระบองไฟช็อต คริสเผลอตัว จึงถูกช็อตจนสลบไป เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง พบว่าตัวเองถูกนำตัวมาห้องเล็กๆมืดๆ โหนดเก็บป้ายทหารที่คอเขาไปเป็นที่ระลึก คริสตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เหมือนสัตว์ป่าที่โกรธจัดจับคอโหนดไว้แน่น พวกเดียวกันรีบเข้ามาช่วย คริสที่ถูกจับตัวอยู่ไม่สามารถต่อสู้ได้เลย ไม่นานก็ถูกทำร้ายจนเลือดกำเดาไหล ผู้กำกับต้องการเน้นความชั่วร้ายของพวกเขา ให้ลองแฮเปิดเสื้อคริส แล้วก็เอาคัตเตอร์ออกมา เริ่มวาดรูปบนท้องเขา เสียงกรีดร้องดังไปทั่วห้อง พวกเขาทิ้งคริสเหมือนขยะ บนทางด่วนที่ฝนตกหนัก โชคดีที่คนขับรถใจดีคนหนึ่งผ่านมา แล้วส่งเขาไปโรงพยาบาล คริสถึงรอดชีวิตมาได้ ตำรวจที่ไปสอบถามครั้งก่อน หมอออกมาให้การเองว่าคนลงมือมีเจตนาฆ่า แต่ตำรวจกลับหาข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อขัดขวาง พยายามผลักความผิดทั้งหมดไปให้คริส ความแตกต่างของท่าทีที่เปลี่ยนไป เปิดโปงความบกพร่องด้านความยุติธรรมของตำรวจ และเป็นการปูทางไปสู่การแก้แค้นในลำดับต่อไป หลังจากการรักษาหลายเดือน คริสจึงค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา เขาจึงกลับมาที่สถานีตำรวจอีกครั้งเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี แต่ตำรวจกลับบอกว่าหลังจากโรงเลือดปิดตัวลง บ่อนการพนันได้กลายเป็นแหล่งรายได้เดียวของเมือง ดังนั้นไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ทางผู้ใหญ่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสั่งจับบ่อนการพนัน แล้วก็บอกให้คริสดูแลตัวเอง ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกที่นายยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าโชคดีแล้ว อย่าคิดอะไรมากเลย นี่มันที่ของฉัน ฉันเป็นนายอำเภอที่นี่ นายควรฟังฉันไม่ใช่ฉันต้องฟังนาย คริสถึงได้รู้ว่านายอำเภอโดนเจซื้อตัวไปแล้ว เขาโกรธจัดแล้วเดินออกจากสถานีตำรวจไป ต่อมาแดนนี่ก็มาคืนเสื้อแจ็คเก็ตและถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจ แดนนี่บอกว่าตอนนี้เมืองกำลังเลือกตั้งหัวหน้าตำรวจ และหวังว่าคริสจะลองสมัครดู แต่คริสเพิ่งกลับถึงบ้าน ก็ได้ยินข่าวร้ายจากแม่ของเขาต่อมาทันที หลานชายของเขาถูกวางยาพิษ เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว พอรู้ว่ายาเสพติดพวกนี้มาจากบ่อนทั้งหมด คริสโกรธจัด ในฐานะอดีตทหาร เขาไม่สามารถนั่งดูเฉยๆได้ที่เห็นครอบครัวตัวเองถูกทำร้าย เขาขับรถไปบ่อนทันที แต่แม่พยายามอย่างหนักที่จะให้เขาแจ้งตำรวจ แต่คริสรู้ดีว่าตำรวจเน่าเฟะไปหมดแล้ว มันจะไม่ช่วยพวกเขาหรอก และเมื่อความยุติธรรมหายไป สิ่งเดียวที่จะกำจัดความชั่วร้ายได้ก็คือความรุนแรง คริสไม่สนใจคำเตือนของพ่อเขา ติดปืนลูกซองแล้วตรงไปที่บ่อนคาสิโน แต่หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายคริสเลือกไม้เบสบอลในรถ เขาตรงเข้าไปไม่พูดพร่ำทำเพลง แล้วทุบทำลายข้าวของภายในอย่างไม่ยั้ง เมื่อรปภเข้ามาขัดขวาง เขาก็ฟาดทุบลงไปที่หัวจนล้มลงไปกองกับพื้น ทุกคนต่างหวาดกลัวอาฆาตของคริส มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะโจมตีจากที่สูง แต่คริสรับไว้ได้ แล้วเหวี่ยงเขาลงไปกระแทกโต๊ะ เมื่อเห็นว่าสู้ไม่ได้คนผมขาวก็ชักปืนลูกซองออกมา แต่คริสกลับหายตัวไปอย่างกระทันหัน คาสิโนทั้งหลังถูกคริสสร้างความอลหม่านอย่างหนัก เขาพบกับคนผมยาวคนเดิม และชกต่อยระบายความโกรธแค้นออกมา จนกระทั่งอีกฝ่ายสลบไป จึงเอาป้ายทหารของตัวเองคืนมา หลังจากนั้นคริสดูเหมือนจะสังเกตเห็นบางอย่าง เขาเหวี่ยงไม้คันนั้นไปที่ดาดฟ้าอย่างแรง พร้อมกับเสียงดังสนั่นหน้าของเจก็ปรากฏขึ้นมาทันที คนหนึ่งสูงคนหนึ่งเตี้ยคนหนึ่งดีคนหนึ่งชั่ว ความขัดแย้งในเวลานี้จึงยากที่จะประนีประนอม คริสไม่ตอบเดินจากไป สุดท้ายแล้วชั่วจะแพ้ดีหรือดีจะแพ้ชั่ว คำตอบจะปรากฏในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป คริสที่เพิ่งเดินออกมาจากคาสิโน แล้วก็ถูกสกัดจับอย่างกระทันหัน ประสิทธิภาพแบบนี้ช่างเสียดแทงเหลือเกิน คุณไม่ควรมาหาเรื่อง ยกมือขึ้นลงจากรถ คริส คริสไม่ขัดขืนถูกนำตัวไปสถานีตำรวจ การพิพากษาที่ยุติธรรมกำลังรอเขาอยู่ ในศาลลุงผมกับพวกพ้องก็ทำเป็นคนดีบิดเบือนความจริง กล่าวหาว่าคริสได้รับการฝึกฝนมาอย่างมืออาชีพ และมีความรุนแรงเป็นอันตรายมาก แม้แต่ทนายความก็ยังถูกพวกเขาซื้อตัว เห็นว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยต่อตนเอง คริสจึงไล่ทนายความของตัวเองออกทันที เขาตัดสินใจจะแก้ต่างให้ตัวเอง คริสไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาบุกเข้าไปในบ่อนแล้วทำร้ายคนอื่น แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรับสารภาพผิด แปด ปีก่อนทุกคนต่างก็ใช้ชีวิตอย่างองอาจ ที่นี่ก็ไม่มีแป้งทำลายเยาวชน เมืองเล็กๆในปัจจุบันก็เหมือนดอกมันจูชลาที่สวยงามเย้ายวน ดูเหมือนสวยงามแต่แท้จริงแล้วก็ป่วยหนักแล้ว ถ้าศาลถอนข้อกล่าวหาของเขา งั้นเขาจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายอำเภอเพื่อกำจัดโรคร้ายในเมืองเล็กๆนี้ให้สิ้นซากและทำให้มันกลับมามีความสงบสุขเหมือนเดิมพูดจบเขาก็แก้กระดุมเสื้อเชิ้ตออกเผยให้เห็นบาดแผลน่ากลัวที่หน้าอกทุกคนเงียบกริบ พวกเขาไม่ได้ไม่รู้จักหน้าตาที่แท้จริงของบ่อนพนันแค่ไม่มีใครกล้าต่อต้านตอนนี้คริสลุกขึ้นสู้ทุกคนต่างเอาความหวังไปไว้ที่เขา แล้วด้วยความพยายามของคณะลูกขุนคริสได้รับการตัดสินว่าไม่ผิดเสียงปรบมือดังกึกก้องในห้องพิจารณาคดีแต่ตำรวจทุกนายกลับนั่งไม่ติดเพราะวันศุกร์ของพวกเขากำลังจะสิ้นสุดลงคริสได้เป็นหัวหน้าตำรวจสิ่งแรกที่เขาทำคือไล่ตำรวจโกงทั้งหมดออก แล้วเขาก็ไปเรียกให้เจจอดรถสปอร์ตคันใหม่เพื่อตรวจสอบข้างทางแต่เจกลับไม่กลัวเลยยิ่งกว่านั้นยังขู่คริสว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆฉันจะไม่ให้มันเห็นแสงตะวันพรุ่งนี้คริสน่าเครียด ซ่อมไฟท้ายให้ด้วยนี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย ไฟท้ายผมมีปัญหาอะไรหรือครับ พังแล้วคริสรู้ว่าเจจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพื่อเพิ่มพูนอำนาจของตัวเองเขาจึงไปหาเรโน่และขอให้เขามาเป็นรองหัวหน้าตำรวจของเขาขณะเดียวกันคริสก็สืบรู้แล้วว่าบ่อนการพนันเป็นเพียงธุรกิจเล็กๆของเจเส้นทางการเงินที่แท้จริงของเขาอยู่ที่โรงงานไม้ซึ่งเขาได้ดัดแปลงเป็นโรงงานแป้งแล้วและเป็นต้นตอของความเสื่อมโทรมของเมืองนี้ด้วยดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มจากการจับตาพวกติดยาในเมืองเพื่อจะได้ตามไปถึงผู้ค้ายาที่อยู่เบื้องหลังค่อยๆไล่เบาะแสทีละชั้นก็จะจับได้ว่าเจทำอะไรผิดหลังจากที่ซ้อมไอ้ผมยาวจนสะใจแล้วทั้งสองคนก็พกแป้งบนตัวมันได้อย่างง่ายดายกลับถึงสถานีตำรวจคริสกังวลว่าเจจะมาแก้แค้นจึงขอให้เรโนช่วยดูแลครอบครัวให้หน่อยส่วนตัวเองก็อยู่เฝ้าไอ้ผมยาวที่สถานีตำรวจคืนนั้นเองแดนนี่ก็มาหาอย่างกระทันหันพร้อมกับอาหารเย็นมากมายที่จัดเตรียมมาอย่างดีแล้วเธอก็บอกคริสว่าตัวเองลาออกจากคาสิโนแล้วคริสทำให้เมืองนี้เปลี่ยนไปเธอเองก็ไม่ควรหยุดอยู่กับที่รู้สึกได้ถึงความรักของแดนนี่ที่มีต่อตัวเองคริสกล้าหาญที่จะจับมือเธอและจูบคืนนั้นทั้งสองคนกลับมาเหมือนเดิมแต่ความสุขนั้นอยู่ได้เพียงคืนเดียวเช้าวันรุ่งขึ้นคริสกำลังจะออกไปซื้ออาหารเช้าถ้าไม่ใช่เพราะแดนนี่มาทำให้เขาออกเดินทางช้ากว่าปกติไปไม่กี่นาทีตอนนี้คริสคงถูกไฟไหม้ตายไปแล้ว ลูกน้องของเจบุกเข้ามาในสถานีตำรวจกระสุนปืนถล่มเข้ามาอย่างหนักหน่วงคริสผลักแดนนี่ลงไปซ่อนอยู่หลังตู้ขณะที่สถานีตำรวจถูกโจมตีบ้านของคริสก็ถูกฆาตกรบุกเช่นกันโชคดีที่เรโน่พบเห็นทันจึงเข้าไปต่อสู้กับพวกเขาและในที่สุดก็จัดการกับพวกมันได้ด้วยมีดปอกผลไม้คริสที่สถานีตำรวจได้เจาะพื้น ทั้งสองคนจึงปีนลงไปตำรวจเลวๆข้างนอกนั้นโหดร้ายมากไม่สนใจชีวิตของลองแฮเลยรอให้การโจมตีรอบนี้จบลงเมื่อพวกเขาคิดว่าคริสถูกยิงจนเละเป็นรังผึ้งแล้ว จัดการคนหนึ่งสำเร็จคริสเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็วตามมาด้วยคนที่สองหัวหน้าตำรวจแก่บ้าคลั่งทันทีถือปืนกลวิ่งเข้าไปในสถานีตำรวจแล้วกราดยิงลงพื้น แดนนี่จงใจยิงปืนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ คริสใช้โอกาสนี้เล็ดลอดไปด้านหลังหัวหน้าตำรวจ แล้วก็ยิงทันที หลังจากจัดการพวกตำรวจโกงพวกนั้นเสร็จแล้ว คริสก็ตรงไปที่โรงเลื่อยทันที เจรออยู่ที่นั่นแล้ว เขาจงใจแสดงทีท่าอ่อนแอ เพื่อล่อคริสไปยังกับดัก เจเหวี่ยงเหล็ก ฟาดคริสอย่างแรง ขณะที่เขากำลัง คริสก็คว้าเขาแล้วล้มลงไปด้วยกัน แต่ยังไม่ทันจะตั้งหลัก คริสก็ถูกเจผลักตกจากที่สูงอีกครั้ง ขาหักทันที คริสวิ่งหนีเข้าป่าอย่างรวดเร็ว เจถือขวานดับเพลิง ไล่ตามมาติดๆ คริสจัดกระดูกที่หลุดออกจากข้อต่อ คริสเตะมันออกไป ไม่ทันได้หายใจ ก็อุ้มเขาไถลลงเนินเขาอีกครั้ง แล้วคริสก็หยิบไม้คทาขึ้นมาป้องกัน ถึงแม้ว่าอาวุธของทั้งสองคนจะต่างกันมาก แต่คริสรับราชการทหารมา แปด ปี เจสู้คริสไม่ได้เลย หลังจากถูกผลักไปที่ต้นไม้แล้ว ก็ถูกต่อยซ้ายขวา คริสก็บีบคอเขาแน่น แต่เขาก็ยังดื้อรั้นอยู่ดี คริสเลยทุบเข่าของเขาให้แตก คุณพูดถูกแล้วความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนไปแล้ว เมืองนี้เป็นของฉัน คุณถูกจับแล้ว เมื่อคาสิโนถูกปิด เมืองนี้ก็กลับมาสงบสุขดังเดิมเสียที เรื่องราวนี้ดัดแปลงมาจากเรื่องจริง หลังจากดูซีรีส์เรื่องนี้จบฉันเข้าใจหลักการอย่างหนึ่ง หนทางเดียวที่จะหยุดคนชั่วไม่ให้ทำชั่วอีกต่อไป นั่นแหละให้พวกมันรับกรรมไป